แต่เลิกกัญชานะครับมาเพิ่งแบบกลับมากินได้ตอนเช้าตอนกลางวันขนมน้ำอัดลมแบบทุกอย่างเลยอะแบบทุกอย่าง มีคนบอกให้แรปหมูเด้งหมูเด้งมันร้องไงวะเพื่อน
เออนำมาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูดิ้ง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  แต่ว่าตอนนี้ผมเป็นผู้ชายหุ่นหมีแล้วนะครับผมกอดอุ่นแล้ว ทำสัวสัวกอดผมบ่อยเวลาเมา
จริง
กอดอุ่นปะ
ก่อนอุ่นนะครับ
เธอแค่ลงสตอรี่ว่าเธอชอบหนุ่มตีคนเสื้ออย่างฉันก็คงต้องคลุกฝุ่นหนีเขาใส่สแลกยังใส่กางเกงขาก้วย ฉันผู้ชายสังกะบวยแถมก็ยังหุ่นหมีนะครับตอนนี้
คนดูกี่คนนี่ตอนนี้
1,500
อ๋อในไอจีลองเหรอ่ะ
ไม่ไอจีหลักตอนแรก3-4 พัน แต่คนบอกว่าเสียงเบาอ่ะเมื่อกูเชื่อมไอ้นี่ไว้หรือเปล่าวะ
นี่พี่ลอง ใช่ลองออฟบลูทูธป่ะเสียงมันเบาเหรอ
แรปไข่เจียวหน่อยครับ ไข่เจียว ไข่เจียวสาวถามทำไมไข่ใหญ่เชียว ใส่น้ำมันใส่เกลียว อ๋อ เย่ ไปไหนครับพี่ชายอยู่จตุจักร กำลังไปเที่ยวที่จตุจักรนี่
Let's go
สวัสดีครับพี่โบ๊ทคิดถึงครับ ทุกคนเนี่ยจริงๆผมอยากไปฟิตเนสกับพี่เร็วบิ๊กโบ๊ทมากเลยแต่ว่าพี่เขาอยู่ไกลบ้านผมจัดอะผมอยู่รังสิตพี่เขาอยู่ในกรุงเทพอะ <laughs> แสเลย พี่ดองสวัสดีครับ พี่ดองเอานี่กลับบ้านหน่อยดิ
ไปกลับแล้ว
<laughs> มาสุรินทร์เป็นไงบ้างครับเอาจริงทุกครั้งที่ผมไปเล่นที่สุรินทร์อะไม่ว่าจะงานช้างหรือแบบร้านเหล้าแบบคนสุรินทร์น่ารักมากแบบว่า จอยกับผมตลอดเลยแล้วก็แบบว่าสนุกจัดอะแล้วเราไปเล่นรู้สึกเติมพลังจัดเฟี้ยวจัดเลย ขอภาษาใต้หนึ่งบาร์ครับ ว่าพรื้ว่าพรื้พวกกูเด็กใต้ว่าพรื้เฮ้ยเพลงนั้นกูร้องยังไงวะ
พี่ไหนวะไอ้
ว่าพรื้น้องเบ้าพี่กูเด็กใต้ว่าพรื้น้องเบ้าพวกกูเด็กใต้ว่าพรื้น้องเศร้าว่าพรื้ว่าพรื้ว่าพรื้พวกกูนั่งเมากันแป้ยันเจ้าตั้งอ้ากันเล่ามีครับมีเพลงภาษาใต้อยู่แต่ไม่ได้ปล่อยครับผม
โหโคตรเก่าอ่ะ
จานสัวขับซิ่งไหมครับพี่ตูนถามสกิเดลิก
180อะพี่ โอ้โหหยอกครับครับตามกฎหมายนะครับผม
คิดถึงเช่นกันครับอยากเทรนน้องชายเหมือนกันมีโอกาสมาน้องได้เลยครับพี่โบ๊ทจัดไปเลยพี่ชายรู้เรื่อง กินแซ่บไหมครับเอาจริงก็แซ่บอยู่แล้วทุกคนดูดิ ก็แต่ก่อนใส่ XS เดี๋ยวนี้ใส่ XL แล้วแบบคนทักทุกคนใช่ไหมเวลาผมออกไปข้างนอกคนเจอหน้าผมแบบ ทำไมกินเยอะจังอ้วนนะเนี่ยตุ้ยนุยนะกินแซ่บนะ เยอะผมแบบโดนอย่างนี้เยอะจัดแต่ไม่โกรธนะน่ารักดีแบบรู้สึกว่า เขาก็ดูสนใจชีวิตเราดี
คุณต้อง มาลองอาหารบ้านสลันแบบโอ้คือที่สุดแล้วจริงๆมา
พ่อแม่ผมทำอาหารอร่อยมาก
ติดใจ
ยังดูดกัญชาอยู่ไหมไม่แล้วครับไม่ได้สูบแล้วเคยแบบเลิกไปสักพักหนึ่งใช่ไหมแล้วแบบว่าลองกลับไปสูบอะเอาจริงอะที่ผมเลิกกัญชานะเพราะว่าแบบ ผมสูบแล้วผมแบบ paranoid มาก paranoid คือแบบ panic วิตกกังวลอะไรเงี้ยคิดมากแบบคิดมากจัดเลยก็เลยลองเลิกสูบปูนดูแล้วก็รู้สึกว่า ชอบตัวเองตอนไม่สูบปูนมากกว่าแบบกินข้าวได้แล้วก็ไม่ได้เครียดไม่ได้คิดมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าไม่ได้กลับไปดูดแล้วเคยแบบว่าไปเที่ยวแล้วก็แบบไปดูดแบบดูดชิลอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็กลายเป็นแบบว่า จากชิลมันกลายเป็นแบบเอาอีกแล้วเครียดอีกแล้วดูดแล้วเครียดดูดแล้วเครียดดูดแล้วเครียดก็เลยแบบว่า ไม่ดีกว่า ไม่สูบแล้วดีกว่า แต่ก็ยังสูบ pod เหมือนเดิมนะผมก็ยังสูบ pod ยังแบบ ใช้ชีวิตยังเมาบ้างไม่เมาบ้างเหมือนเดิมไม่ได้แบบถึงขั้นแบบโอ้โหแบบผม clean 100% เลยอะไรเงี้ย ประมาณนั้น คือผมว่าแบบกัญชามันอยู่ที่คนด้วยทุกคนบางคนแบบ ไม่ต้องบางคนอ่ะผมตอนเด็กๆอ่ะเวลาผมสูบปูนสูบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมจะแบบ โคตรชิลอ่ะทำเพลงคือแบบชิลมากอะไรเงี้ย ดูดเพื่อแบบเติมพลังให้ตัวเอง active อะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นมาพอมันมีเรื่องแบบเรื่องในหัวเยอะขึ้นมีเรื่องงานเข้ามามีเรื่องแบบชีวิตเรื่องครอบครัวปัญหาส่วนตัวอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบว่าจากความชิลมันไม่ชิลแล้วมันกลายเป็นแบบดูดแล้วแบบ เครียดคิดมากหยุดคิดมากไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยเลิกผมเลยเลิกทีเดียวพร้อมกันหมดเลยเลิกบุหรี่เลิกกัญชาเลิกน้ำท่อมเลิกเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อแบบว่าไปอยู่บ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแบบนั่งชิลอยู่กับตัวเองนั่งทำเพลงนั่งอะไรเงี้ย ก็ดีขึ้นก็รู้สึกว่าเติมไฟขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยแหละ มีปล่อยอัลบั้มไหมครับปีนี้ จริงๆมี EP ครับทุกคนเป็น EP กับพี่เถาวัฒน์นะครับเป็น EP คู่กัน แล้วก็ ผมมีเพลงใหม่กับ เลนิสลานะครับที่จะปล่อยประมาณปลายปีนะครับก่อนวันเขาดาว ใช่ แล้วก็คิดว่าปีหน้าจะทำอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งเป็นแบบอยากกลับมาทำเพลงฮิปฮอปแหละ คือแบบว่าลองทำเพลงแรปมั่งเพราะว่าช่วงนี้เหมือนแบบ อินกับพวกอินดี้กับโฟล์กอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า ห่างหายกับฮิปฮอปไปนานเกินก็เลยอยากจะทำสักอัลบั้มหนึ่งที่แบบเป็น pure ฮิปฮอปเลย ปีหน้านะครับผมรอติดตามเลย เริ่มทำเพลงยากไหมครับ เอาจริงๆมันยากทุกอย่างอะสำหรับการเริ่มต้นนะทุกคนผมอะ เริ่มตั้งแต่แบบอายุแบบ10ขวบ11ขวบอะเริ่มตั้งแต่ในวันที่ฮิปฮอปมันยังไม่ได้แบบเป็น mainstream ขนาดนี้แต่ว่า ผมทำแบบว่าไม่ได้คิดเลยว่ามันจะดังด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เริ่มจากไมค์โน้ตบุ๊กแล้วก็ อัดเสียงแบบไม่ใช้เสียงในโปรแกรมด้วยที่ใครอะ
เออ
เชื่อลิทเดอะคิดปะวะ
เปิด ใช่ป่าวะ
ไม่รู้แต่เห็นพี่แกลง story ขี่ช้างเอ้ยเฮียใช่ปะวะ
เอาดี อาจจะใช่นะเว้ย
ไม่น่าหรอกถ้าเดินน่าจะมีการ์ด ชัวร์ผมประมาณ8 ปีแล้วที่ทำเพลงมา ก็สนุกดีทุกคนเชื่อผม ไม่ต้องกังวลเลยแบบการเริ่มต้นอะไรสักอย่างคือแบบทำเลยทำไว้ก่อน พอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแบบจับจุดสักจุดหนึ่งได้ก็แบบเราควรทำแบบไหนสไตล์ไหนหรืออะไรเงี้ย
ทำไมมันให้กูมาทางนี้วะ วนเข้าโรงพยาบาล เอาไม่ได้
นี่เราถูกมึงมาถูกปะวะเพื่อน
เนี่ยตามแมปเลยมันให้ไปวนโรงพยาบาล
หัวใจเป็นยังไงบ้างครับ
เออผมจะไปร้านเสื้อผ้าครับพี่แมปมันให้เข้าไปตรงนี้แล้วก็ขวาออกไปเนี่ยครับพี่ มันเป็นร้าน
มันชื่ออะไรนะ Human Hideout ครับผม
เหมือนจะเป็น Human Hideout อะครับผม เป็นร้านเสื้อผ้าพี่มันบอกว่าต้องขวานี่ไปครับพี่ทะลุได้ไหมครับ อ๋อได้ครับต้องเอาบัตรอะพี่โอเคครับ
ทำเพลงต้องจดก่อนหรือร้องตาม feel เลยครับ จริงๆการทำเพลงมันมีหลายประเภทมากทุกคน ผมถามพี่ๆผมเพื่อนๆผมหรือแบบตัวผมเองอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะมีสไตล์การเขียนที่ต่างกัน บางคนถนัดการแบบฟรีสไตล์ก่อน บางคนถนัดที่จะขึ้นแบบเมโลดี้แบบเป็นคำแบบตะดะกะปะดะกะปะดะกะตะดะกะจะดะกะปะดะกะเตะแล้วก็ค่อยไปใส่คำ บางคนก็ชอบเขียนแบบ no beat ก่อน บางคนก็หา beat ก่อนแล้วก็มาใส่เนื้อร้อง บางคนทำเนื้อร้องก่อนแล้วก็มาใส่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันมีแบบหลากหลายวิธี ส่วนตัวผมเองผมจะชอบ กูนี่หา beat ก่อนทำปะผมจะเป็นพวกสายแบบมีดนตรีก่อน
หาบีดกัน มีนน
หาดนตรีก่อนแล้วก็มาเขียนแล้วก็ค่อยไปใส่ตรงนู้นตรงนี้ดนตรีเพิ่มอะไรเงี้ยให้เข้ากับแบบเนื้อหาแรปของเราประมาณนั้น พี่หาห้องอัดที่ไหนนะครับแรกๆ คือสมัยก่อนนะห้องสตูดิโอมันจะมีแบบไม่เยอะมากที่แบบไม่แพงนะ ถ้าแบบดีๆไปเลยมันก็จะแพงแล้วตอนเด็กเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้น เราก็เลยแบบหาสตูดิโอแบบที่พอแบบ
เออ
ชั่วโมง300ชั่วโมง 500อะไรเงี้ย
วนเดี๋ยววนใหม่ครับยังไม่ได้เอาบัตร
เป็นรุ่นพี่ผมชื่อว่าคอบลาเคนะครับที่กด ชื่อว่าดงสตูดิโอ
ดงสตูดิโอ
ใช่จำได้เลยตอนนั้นคือเรียนโรงเรียนประจำอยู่แล้วก็กลับมา แล้วก็นั่งรถเมล์ไปอัด ได้เพลงแรกชื่อเพลงว่าเพลง Why นะครับผมยังอยู่ในช่องผมอยู่เลยลองไปฟังดู อยากเห็นหน้าครับจัดไป เริ่มทำเพลงรุ่งเลยไหมครับ อุ้ยผมมาแบบเริ่มมามีคนฟังเริ่มมาแบบว่ามีรายได้จากเพลงจริงก็เข้าปีที่4ปีที่5เหมือนกันนะ ช่วงอายุ15ทุกคนช่วงแบบว่าได้แชมป์ The Rapper อะไรเงี้ยเป็นช่วงนั้นมากกว่า แต่ว่าช่วงแบบเริ่ม 2-3 ปีแรกๆก็คือแบบลงไป50เพลง40เพลงก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีคนฟังเท่าไหร่แต่ก็ยังทำนะเพราะรู้สึกว่ามันแบบตอบสนองอารมณ์ตัวเองดีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะเพื่อนมันให้วนตรงนี้ปะวะ
เพลงไหนที่ทำให้ SARAN แจ้งเกิดครับมันจะมีหลักๆอยู่ประมาณ3ช่วงทุกคน ถ้าไม่รับแบบไม่นับ The Rapper นะมันจะเป็นช่วงแรกคือเพลงเศร้าก็โทรมา เศร้าก็โทรมาจะเป็นเพลงที่แบบ คนในแบบเด็กแรปใน underground อะไรเงี้ยจะเริ่มรู้จักผมแล้ว แล้วเพลงที่2ก็จะเป็นเพลง2005 2005 16 years นะครับผม เป็นเพลง drill ที่ผมเขียนไปแล้วก็เพิ่งสักแรกๆเลยช่วงนั้น แล้วเพลงที่3น่าจะเป็นลืมแทบไม่ไหวครับที่รู้สึกว่าเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงที่สุดในชีวิตผมเลยอะไรประมาณนั้นสไปซ์ครับขอจุ๊บหน่อย มาจุ๊บๆครับเพื่อนรัก สัวพี่เฟิร์นถามว่าสัวเจ้าชู้นี่จริงไหมครับ
โอ้คุณไลเฟิล โอ้พูดงี้ไม่จริงนะครับ
ถามตัวเองดีกว่านะครับพี่เฟิร์นเนี่ย
จริงถามตัวเองดีกว่านะครับ
ดีใจที่รู้จักกับเพลงของ SARAN นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยโคตรเฟี้ยวเลยขอบคุณครับ ไปไหนนี่มาซื้อเสื้อเพื่อนแถวในกรุงเทพอะสะพานควาย มันเป็นเหมือนแบบแบรนด์เวียดนามมาเปิด โคซี่มาซื้อกางเกง นั่นมันกล้องมัวของผมเช็ดกล้องแบบ โอเค ชอบใจพังมากครับ จริงๆอ่ะทุกคนใจพังอ่ะ เป็นอีกหนึ่งเพลงในชีวิตที่ผมชอบมากๆเลยนะในชีวิตของผมอ่ะ ชีวิตของผมอ่ะมันแบบมันเป็นเพลงที่แบบว่า บ่งบอกข้างแบบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย เหมือนในเพลงผมก็จะพูดออกมานะแบบว่า ฉันกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็เรื่องปัญญาอ่อนฉันก็เก็บเอามาคิดถึงไม่รู้ว่าตัวฉันไม่ควรเซ็งพยายามจะเข้าใจว่าทุกคนนั้นต้องโตสูบบุหรี่บนอากาศในตอนเย็นพรุ่งนี้ฉันก็มีงานที่ต้องโชว์ยังมีอีกร่างที่ฉันต้องเป็น คือเนื้อหาก็ประมาณว่าแบบจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่แบบมั่นใจในตัวเองเลยอ่ะผมจะเป็นคนที่แบบ นอยกับตัวเองบ่อยมากด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยเพลงมันดีหรือยังวะทำดีแล้วหรือยังหรือแบบ มันแปลกไหมมันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นประเภทที่แบบไม่ชอบเจอคนเยอะๆด้วยผมอะแบบยิ่งคนใหม่ๆที่แบบต้องรู้จักหรือแบบอยู่ในที่คนเยอะๆเงี้ยผมจะแบบรู้สึก
เอออันนี้จอดได้ไหมครับพี่
สูญเสียพลังงานเยอะมากอะไรเงี้ย
ผมจะไปร้านเสื้อผ้าตรงนี้นะครับพี่
แต่ว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยผมก็ต้องเป็น SARAN ที่ทุกคนรู้จัก SARAN ที่น่ารักแบบจอยกับแฟนคลับเป็นเด็กดีอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนมีความสุขไปกับผมอะไรเงี้ย
ฝั่งนู้นคือตรงไหนครับ ออกซ้ายแล้วก็
แล้วเวลาเจอแฟนคลับผมก็รู้สึกเติมพลังจริงๆนะแต่จริงๆแล้วสมมติถ้าแบบอยู่บ้านแล้วออกไปแบบไปห้างอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยไปเลยเพราะว่าผมชอบอยู่บ้านนอนอยู่ในห้องอยู่กับเพื่อนที่ผมรู้จักมากกว่า
อ๋อโอเคครับครับ
ไอดอลพี่คือใครครับจริงๆไอดอลผมที่ทำให้ผมทำเพลงแรปเลยนะคือพี่ไดมอนด์นะครับผม ไดมอนด์ MQT นะครับผมแล้วก็พี่โจนินนะครับแล้วก็นักเก่งรีเพส สามคนนี้คือแบบ the best ของผมเลยอะคือแบบว่าที่สุดอะ favorite อะแบบ ทุกครั้งที่ฟังก็ยังชอบผ่านไปกี่ปีก็ยังชอบสามคนนี้เหมือนเดิมเสมอ ใช่แต่ว่าช่วงนี้ผมชอบพี่ปันมากปันหยาบทุกคนรู้สึกว่าพี่ปันแบบช่วงนี้ทำเพลงเฟียวจัด มีคนถามพี่โสดโสดไหมครับ
โสดครับผมเย็ด โปรโมทเฉย
อยากให้พี่ฟิตกับพี่ปัน ผมก็อยากทำมากแต่ว่าเดี๋ยวรอสักแบบว่าสักโปรเจกต์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบแบบน่าเป็นพี่ปันท่อนนี้หรืออะไรเงี้ยแล้วผมส่งให้พี่ปันเลย
อืม ชัวร์ รู้มือถือว่ารู้มือ
ใช่ จะมีทำเพลงกับนักร้องหญิงคนไหนอีกไหมครับตอนนี้ที่มีดองอยู่ก็จะมีเลนิสลานะครับผมพี่ๆเลนิสลาแล้วก็ แพรไพลินนะครับผมสองเพลงนี้คือแบบเฟี้ยวมากจริงๆผมอยาก spoil เพลงกับ สลายทุกคนฟังมากๆเลยเว้ยมันเป็นเพลงที่แบบ ผมชอบมากแต่ว่าผมกะจะปล่อยแบบธันวาปลายธันวาแบบ ก่อนจะปีใหม่อะไรเงี้ยมอบให้กับคนที่จะเข้าดาวแต่ว่าไม่มีใครนะครับผม คือเพลงมันเนื้อหาประมาณว่า ฉันกลัวการอยู่คนเดียวอ่ะก็คือแบบอยู่คนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ย ใช่ประมาณนั้นเป็นเพลงที่เฟี้ยวมากเอาไปเปิดฟังเข้าดาวนะครับผมสำหรับ สายแซดนะครับผม
สวัสดีครับ อันนี้เขาคิดเหมาล้ออย่างเดียวนะครับ
อยากฟังเรื่อง 2K ครับ
ไม่มีเป็นชั่วโมงนะครับ
เหมาร้อยอย่างเดียวพี่
ครับ
โอนได้ไหมครับ
เป็นเงินสดจะจ่ายเป็นที่กับ
จะจ่ายขาออกครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปกดตังค์ให้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ครับ
โอเคครับ 2K เหรอ 2K น้องเก่งมากๆผมเอาน้องมาอยู่กับผมตั้งแต่แบบ13 14ตอนนี้ก็10มัน18จังวะ
18แล้วจะ18ปีนี้ชัวร์
มัน18แล้วไม่ใช่เหรอหรือยัง เพิ่ง 18ไม่ใช่เหรอ
ยัง เพิ่งเอ้ยเพิ่ง18ว่ะเพิ่ง 18
น้องเพิ่ง 18ครับผมก็อยู่มาแบบ 4-5 ปีแล้ว
ครับผมครับ
ตอนเด็กๆเป็นคนที่แบบผมห่วงน้องมากเพราะแบบด้วยความที่น้องยังไม่โตน้องก็ยังมีแบบมุมเด็กๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่น้องไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือความขยันทุกคน
อืม จริง
2K แม่งเป็นเด็กที่ขยันมากขยันกว่าผมเป็นร้อยล้านเท่าอ่ะทุกครั้งที่ผมลงมาจากบ้านหรืออะไรเงี้ยจะเห็นน้องนั่งอัดเพลงตลอดเลย ทุกวันนี้หมดห่วงนะครับน้องดูแลตัวเองได้
ในคอมมันไดแดงมากอะแบบเพลงมันน่าจะประมาณ300 เพลงอะตอนเนี้ย300-400 เพลงอะ
รออะไรอ่ะ ผมแบบหมดห่วงกับน้องน้องเก่งมากๆน้องดูแลตัวเองได้หาเงินล่าสุดน้องซื้อรถให้ที่บ้านด้วยทุกคนแบบเฟี้ยวจัดทุกเคแม่งเฟี้ยว อยู่เพื่อนกูห้อยไอ้นี่มา เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปไลฟ์ใหม่บ๊ายบาย see you ครับผม ขอให้มีวันที่ดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ